เปิดไปชุดหนึ่งโอ้ยังไม่ยุบเท่าไหร่แล้วหันมาเจอพี่จูมาโอ้โหแล้วหันมาเจอมาเนเจเรียมย่อลงไปปะป๋องเจ็บอยู่แล้วสไลด์ตัวไปแต่เนเจเรียมตรงนั้นต้องถอยมาพี่จูแล้ววิบได้ใส่ไปแต่ว่ายังไม่ตายทะเลมาได้ครับส่วนด้านซ้ายมีคนเข้าไปไปละเพนมาแต่โดนฉีกมาเลเซอร์ครับสวยใสเลยเลเซอร์ส่วนด้านเอสวมันจะเตะใส่เอซียังไม่ล้มลงอยู่แล้วตรงนี้ครับเหลืออยู่5คนแล้วมาเลเซียเหลืออยู่2คน30
เฮ้ยป๊อกป๊อก แต่พี่จู เพนมาแล้วยับระบบโอ้โหเอทีซี โอ้โห
วินาทีที่ไม่มีในการกันบ้านอยู่ครบถ้วน
มีโอกาสมากๆแล้วครับ Talon ครับวินาทีนี้ว่าพวกเขาจะทำได้หรือเปล่าครับเป็นต่อเยอะวางสเก็ตกาวแบบนี้ลงหลุมแล้วเต็มถังเติมกลับมาเจอหน้าเดอะบอลแล้วเอสวายใส่ไปก่อนแล้วนี้เข้าไปแล้วแล้วเจมกระบอกไปแนวหลังครับเอดีซีแล้วแบบนี้เหลือคนสุดท้ายครับแล้วพวกเขาเกิดมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อการแต่หมดตีสปอร์ต
โอ้ จะมาไหม เต็มถัง เดอะบอลล่า ฟิก ยังไง เอา โอ้ my god โอ้ my god อ๋อแล้วได้แล้ว
แน่นอนครับนี่คือวินาทีของแชมเปี้ยนในทัวร์นาเมนต์ของ
อ๋อ
Arena of Valor International Championship 2023 ได้แก่ทีม Talon
ทีม ชาลอน แชมเปี้ยนของการแข่งขันนานาชาติในปีนี้ส่งท้ายปี แชมป์ไร้พ่าย Talon
พวกเขาสร้างประวัติศาสตร์นะครับใน Dream Final พวกเขาเล่นในสายบอลเล่นในทุกเกม
โอ้
ไม่เคยพ่ายแพ้กับใครเลยครับสมศักดิ์ศรีจริง
ทีมที่สยายปีกที่สูงที่สุดในฤดูกาลนี้ Talon
อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย